สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ปทุมวิทยา วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องการศึกษาฤทธิ์ของน้ำกระเทียมในการยับยั้งการเจริญของเชื้อราบนเมล็ดกาแฟค่ะ
ที่มาและความสำคัญของปัญหา กาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ เช่น จังหวัดนครราชสีมา อำเภอสูงเนินและอำเภอสีคิ้ว เป็นอำเภอที่มีการปลูกกาแฟเป็นจำนวนมาก และเกษตรกรในพื้นที่พบปัญหาสำคัญ คือการเกิดเชื้อราบนเมล็ดกาแฟค่ะ ซึ่งทำให้ผลผลิตและคุณภาพลดลง การใช้สารเคมีสังเคราะห์เพื่อควบคุมเชื้อราเป็นวิธีที่นิยมค่ะ แต่มีข้อเสียหลายข้อ เราจึงใช้กระเทียมแทน ซึ่งกระเทียมมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัสหลายชนิดค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาฤทธิ์ของน้ำกระเทียมสด สอง เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพความเข้มข้นต่างๆของน้ำกระเทียมสด สาม เพื่อหาความเข้มข้นที่เหมาะสมของน้ำกระเทียมสดค่ะ
วิธีดำเนินการนะคะอ่าวัสดุอุปกรณ์หลักๆของเราเนี่ยมีเมล็ดกาแฟกระเทียมสด อ่าน้ำกลั่นแล้วก็แอลกอฮอล์เครื่องชั่งดิจิตอลเครื่องปั่นอาหารบีกเกอร์แล้วก็ถ้วยเพาะเลี้ยงค่ะ ต่อมานะคะเราจะเตรียมกระเทียมโดยการนำกระเทียมเนี่ยปอกเปลือกล้างให้สะอาดชั่งให้ได้หนึ่งร้อยกรัมนำไปสับหรือบดให้ละเอียด ต่อมาจะเป็นการสกัดค่ะ คือเราจะนำอ่า น้ำกลั่นนะคะห้าร้อยมิลลิลิตรเติมเข้าไปในกระเทียมปั่น สองถึงสาม นาที ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีให้อะลิซินก่อตัว จากนั้นกรองด้วยผ้าขาวบางสองชั้น แล้วนำน้ำกระเทียมที่ได้ไปแช่ตู้เย็น ต่อมาจะเจือจางโดยการเจือจางเนี่ยจะเจือจางตามความเข้มข้นต่างๆ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาเมล็ดกาแฟที่เราเลือกใช้นะคะ เป็นเมล็ดกาแฟที่มีสีและขนาดที่สม่ำเสมอ ไม่มีรอยแตกหรือรอยแยก เพื่อให้ง่ายต่อการทดลอง ต่อมาจะฆ่าเชื้อเมล็ดกาแฟโดยการนำไปล้างด้วยน้ำสะอาด เช็ดให้แห้ง พ่นด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วินาที ล้างออกด้วยน้ำกลั่นแล้วปล่อยให้แห้งสนิทค่ะ ต่อมาจะแบ่งเมล็ดกาแฟออกเป็น ห้า กลุ่ม โดยนำไปเมล็ดกาแฟนะคะจะมีทั้งหมด ห้า เมล็ดต่อบีกเกอร์ โดยแต่ละบีกเกอร์เนี่ยจะมีความเข้มข้นของกระเทียมต่างๆ นำเมล็ดกาแฟนะคะไปแช่ จากนั้นก็จะมีกลุ่มควบคุมก็คือเป็นน้ำกลั่น นำเมล็ดกาแฟไปแช่เหมือนกัน สามสิบ นาที เมื่อครบแล้วจะนำเมล็ดกาแฟออกมาใส่ถ้วยเพาะเลี้ยง โดยถ้วยเพาะเลี้ยงนะคะจะมีกระดาษกรองพ่นด้วยน้ำกลั่นให้ชุ่มแต่ไม่ถึงขั้นเปียก จากนั้นนำเมล็ดกาแฟไปใส่ ปิดให้สนิท เก็บไว้อุณหภูมิห้องที่มืด ติดฉลากและวันที่ แล้วก็ควบคุมความชื้นให้เหมาะสมค่ะ
การสังเกตการณ์ทั่วไปนะคะ วันที่หนึ่งถึงสองเมล็ดกาแฟยังคงปกติค่ะ วันที่สามเริ่มพบจุดเชื้อราสีขาวเล็กๆ บนเมล็ดกาแฟในกลุ่มควบคุม สิบเปอร์เซ็นต์ วันที่สี่ถึงห้าเชื้อราขยายตัวเร็วมาก วันที่หกถึงเจ็ดจะเห็นความแตกต่างระหว่างกลุ่มชัดเจนมากค่ะ
เชื้อราที่พบนะครับ หนึ่ง เชื้อราสีเขียว พบมากสุดในกลุ่มควบคุม พบน้อยลงตามความเข้มข้นของน้ำกระเทียมครับ สอง เชื้อราสีเขียวปนดำ พบในกลุ่มควบคุม พบน้อยลงตามพบน้อยลงในน้ำกระเทียมความเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับ สาม เชื้อราสีขาว พบในทุกกลุ่ม มีความต้านทานต่อน้ำกระเทียมปานกลาง สรุปผลการทดลอง ในวันที่ เจ็ด ของการทดลอง กลุ่มกลุ่มควบคุมที่ไม่รับการบำบัด มีการพบว่าเชื้อราสูงสุดถึง เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ น้ำกระเทียมที่ให้ความที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุดคือ น้ำกระเทียมความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ สามารถยับยั้งเชื้อราได้ถึง แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่จัดอยู่ในระดับประสิทธิภาพสูงมาก การศึกน้ำกระเทียมสดที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งการการเจริญของเชื้อราบนเมล็ดกาแฟหลายชนิด เช่น เชื้อราสีเขียวเข้ม และเชื้อราสีเขียวอ่อน ซึ่งเป็นเชื้อราหลักในเมล็ดกาแฟครับ
ประโยชน์ที่ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง สร้างประสิทธิภาพของน้ำกระเทียมสดในแต่ละความเข้มข้นต่อการยับยั้งเมล็ดกาแฟค่ะ สอง เป็นแนวทางให้เกษตรกรในการนำไปปรับใช้ในการปลูกเมล็ดกาแฟค่ะ ขั้นตอนสามนะคะ คือลดความเสี่ยงจากสารเคมีที่ตกค้างค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ควรศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะลิซินหรือกลไกการยับยั้งเชื้อราของสารในกระในกระเทียมค่ะ สอง ควรหาวิธีเตรียมน้ำกระเทียมที่มี ให้คงประสิทธิภาพยาวนานมากขึ้นค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ